6รองอยู่ด้าน5ต่อ6รองอยู่ด้าน5ต่อ6รองอยู่ด้าน5ต่อ5อยู่ด้าน5ต่อ6รองอยู่ด้าน5ต่อ6 8ต่อ10รองอยู่ด้าน8รอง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 อยู่ด้าน6ต่อ8รอง อยู่ด้าน6ต่อด้าน6ต่อ8รอง8ต่ออยู่ด้าน8ต่อด้าน8ต่อ10ต่อ10ต่อแดงโหนคอละอยู่ด้าน10ต่อด้าน10หมดเองเว้ยมวยมาแทนมากินแล้วเว้ย อยู่แดง20ต่อแดง30ต่อเงียบนะครับเงียบเงียบเงียบ เงียบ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  เอาโดนบาดอีกเอา
เอาละครับ ดูนะครับเร่งแล้วครับทางด้านของก้องภูธรหรือว่านิเชาครับวงในขวางหน้าป้ายหน้าไว้ครับ ยกสุดท้ายแล้วนะครับ จักรเพชรนั้นพยายามจะส่งสัญญาณแล้วครับโอ้ยังขาตายไม่ได้ครับ ขวางคอล็อกแขนเอาไว้ครับจักรเพชรครับ โอ้โหนิเชาครับเนี่ยครับสีหน้าแววตาของนิเชานะครับกองนั้นสูงใกล้ๆนี่จักรเพชรเลยครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหต่อยกันได้ถึงพริกถึงขิงถึงข่าถึงตะไคร้ครับนี่ครับเป็นภาพ ฉลาดแล้วก็นาวากาศเอกวันชัยผ่องศรีครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของจักร
ไม่ขวางไล่แขนไล่แขนไม่ได้ยังเอาควายเขาแล้ว
ดึงสลัดมือออกเองได้ไหม ศูนย์ยังไงได้ไหมเว้ยต่อยเว้ยเว้ยบ่ศูนย์ยังไงเว้ย
ถึงบ่ได้ยังเจ็บ
มันบ่เจ็บว่ะ เห็นไงเห็นมึงเห็นง่ายๆไม่ต่อยมวยต่อยง่ายๆเว้ยมึงมีกำลังเหรอ ก็ล่าซ้อมเหมือนกันละ
เป็นไงบ้างไฟนี้
ยืน
เรายกสี่เป็นไงบ้างยกสี่
คือแล้ว
ยกสี่นี่เรา ยังไงอ่ะไปหมัดกับเขาอ่ะเป็นยังไงบ้าง
บวกครับ
คิดจะบวกอย่างเดียวเลย ลูกพี่อาชีพเท่าไหร่
ก่อนพี่
ลูกพี่อาชีพเท่าไหร่
20,000ครับ
20,000เนาะ ก็เราก็ใส่หมัดเลยจริงๆยืนวงนอกพี่ว่าเราก็พอจะได้อยู่นะ
มันไม่มันนะเอาให้มันไว้ก่อนนะ
อ๋อ แล้ว คู่ต่อสู้เป็นไงบ้าง
ใช่เก่งอยู่
โดนแข้งเขาเป็นไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มาดีครับ
ลูกกอดคอตีเข่านี่เขาก็ยาวกว่าเรานะ
ครับ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับ
ฝากติดตามช่วยเชียร์จากเพชรออกแบบ
ครับผม